ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลต่างกันยังไง สิ่งที่ต่างกันหลักๆก็คือเครื่องยนต์เบนซินจะมีหัวเทียนและเครื่องยนต์ดีเซลจะไม่มีหัวเทียนครับ จบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมีหัวเทียนกับไม่มีหัวเทียนมันต่างกันยังไงอะสิ่งที่ต่างคือเครื่องยนต์เบนซินจะใช้หัวเทียนในการจุดระเบิดทำให้ทำงานได้นุ่มและเงียบกว่า นอกจากนี้ยังสามารถเค้นรอบได้มากกว่าเครื่องยนต์ดีเซล ผลพลอยได้ก็คือทำให้เสียงเครื่องหวานกว่าเครื่องยนต์ดีเซล เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือคนที่ชอบเร่งแซงไวๆ ค่าซ่อมถูกกว่า แต่อาจจะกินน้ำมันมากกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลจะไม่มีหัวเทียนแต่จะใช้การอัดอากาศในการจุดระเบิด สิ่งที่จะได้มาก็คือแรงบิดที่สูงตั้งแต่ในรอบต่ำ จะบรรทุกหนักแค่ไหนก็ยังสบาย และเครื่องยนต์ทนทานกว่า เพราะต้องออกแบบมาให้รองรับกำลังอัดที่สูงกว่า ผลพลอยได้ก็คือประหยัดน้ำมันกว่า เนื่องจากไม่ต้องเค้นรอบสูงและเชื้อเพลิงเผาไหม้ได้มีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ข้อเสียคือเครื่องเสียงดังและสั่นกว่า และค่าซ่อมก็อาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับ สรุปง่ายๆคือเบนซินเหมาะกับการใช้ในเมืองทั้งเงียบทั้งนุ่มขับมันขับสนุก แต่จะกินน้ำมันมากกว่านิดหน่อย ส่วนดีเซลเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแรงบิดสูงในรอบต่ำและอัตราการประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น แต่ต้องรับให้ได้กับเสียงตัวเครื่องและอาการสั่นของตัวเครื่องนิดหน่อย แล้วคุณล่ะอยู่ทีมเบนซินหรือดีเซลคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย